ข้อที่ ยี่สิบสาม ยังเป็น mock test ของ MWIT แล้วก็ KVIS ครับ เป็นข้อสอบเก่า A แทนผลบวกของจำนวนเต็มบวก x ทุกตัว แล้วก็สอดคล้องกับสองเงื่อนไข คือกกับขอครับ ดูที่เงื่อนไขกไก่ มีจำนวนเต็มบวก y ที่ทำให้ x กำลังสี่เอ้ยตัวที x กำลังห้าบวก x กำลังสี่ได้ y กำลังสอง โดยที่ x ครับ มีค่าตั้งแต่หนึ่งถึงสองร้อย เสร็จแล้ว b ก็คือเอา y ทุกตัวที่เป็นไปได้เนี่ย จำนวนเต็ม อ่า เขาบอกว่า y b คือจำนวนเต็มบวก y ที่น้อยที่สุด ที่ทำให้ จำนวนเต็มบวก x สอดคล้องกับเงื่อนไขก้อนนี้ โอเค คราวนี้เราต้องหาค่า x ก่อน ก็จาก x กำลังห้าบวก x กำลังสี่เท่ากับ y กำลังสอง คืออย่าลืมว่า y มันต้องเป็นจำนวนบวกจำนวนเต็มบวก อันเนี้ยเราเรียกว่าเขียนในรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้ เขียนในรูป กำลังสองสมบูรณ์ได้ อืม เขียนในรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้ คราวนี้เราก็จะต้องไปดูครับว่า เอ๊ะ มันจะต้องจัดรูปแบบไหน เพื่อให้เขียนในรูปกำลังสองสมบูรณ์ห้า มาดูที่ x กำลังห้าบวก x กำลังสี่ ถ้าเกิดเราดึง x กำลังสี่ออก ตรงนี้จะเหลือ x บวกหนึ่ง อืม ไม่ว่า x จะเป็นเลขอะไรครับ ตั้งแต่หนึ่งถึงสองร้อย อันเนี้ยเขียนในรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้เสมอ คือหมายความว่ามันถอดรากได้เสมอนั่นแหละครับ ถอดรากที่สองได้เสมอแล้วกัน อ่า ใช้คำว่าถอดรากที่สองได้เสมอ ได้เสมอ คราวนี้ถ้าเราต้องการให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้อีกเนี่ย ตัว x บวกหนึ่งมันก็จะต้องเขียนในรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้เสมอเช่นกัน เราก็ต้องไปไล่ดูครับ เอาง่ายๆเลย ถ้า x บวกหนึ่งมันจะเขียนในรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้เนี่ย x บวกหนึ่งเนี่ยเป็นสี่ เพราะว่าถ้า x บวกหนึ่งเป็นสี่ สี่ก็คือสองกำลังสอง แต่ x มีค่าตั้งแต่หนึ่งถึง สองร้อย อันนี้มันก็จะกลายเป็นเก้า สิบหก ครูเขียนงี้แล้วกัน สองกำลังสอง สามกำลังสอง สี่กำลังสอง ห้ากำลังสอง หกกำลังสอง เจ็ดกำลังสอง แปดกำลังสอง เก้ากำลังสอง สิบกำลังสอง อู้เยอะนะเนี่ย สิบสองกำลังสอง สิบสามกำลังสอง สิบสี่กำลังสอง ถ้าไปสิบห้ากำลังสองเนี่ยไม่ได้แล้ว เพราะว่าสิบห้ากำลังสองมันคือสองร้อยยี่สิบห้า x บวกหนึ่งไปเท่ากับสองร้อยยี่สิบห้า x ก็คือสองร้อยยี่สิบสี่ซึ่งมันจะเกิน ดังนั้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเขียนแล้วว่า a แทนผลบวกของ x x บวกหนึ่งเนี่ยเท่ากับสี่เท่ากับเก้าเท่ากับสิบหก ยี่สิบห้า สามสิบหก สี่สิบเก้า หกสิบสี่ ต้องหา x ออกมาเพราะว่าเขาต้องการ a คือเอาค่า x มาบวกกัน หกสิบสี่ แปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ตัวสุดท้าย อ่า สิบสี่กำลังสองร้อยเก้าสิบหกใช่ปะ อ่า อันนี้เราร้อยเก้าสิบหก พอ x บวกหนึ่งเท่ากับแบบนี้อ่าเราก็จะรู้แล้วครับว่า x เป็นอะไรได้บ้าง x เราก็จะกลายเป็นสี่ลบหนึ่งก็คือสาม แปด สิบห้า ยี่สิบสี่ สามสิบห้า สี่สิบแปด หกสิบสาม แปดสิบ เก้าสิบเก้า ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบสาม ร้อยหกสิบแปด และร้อยเก้าสิบห้าครับ ดังนั้น a คือผลบวกของ x a เราก็คือเอาทุกตัวมาบวกกัน สามบวกแปด บวกสิบห้า บวกยี่สิบสี่ บวกสามสิบห้า สี่แปด หกสาม แปดศูนย์ เก้าเก้า ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบสาม ร้อยหกสิบแปด แล้วก็จบด้วยร้อยเก้าสิบห้า เราได้ A ออกมา หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ต่อไปครับ B แทนจำนวนเต็มบวก y ที่น้อยที่สุด อันนี้เราได้ค่าของ A มาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปไปดู B B B คืออะไรเอ่ย B คือจำนวนเต็มบวก y ที่น้อยที่สุด เราจะเห็นว่าครับจากที่เรารู้แล้ว y กำลังสองเนี่ยคือ x กำลังสี่คูณ x บวกหนึ่ง y น้อยสุดครับ y min เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเมื่อ x เป็นสาม ตัวน้อยสุดเลย ออกมาเป็น y กำลังสองเท่ากับสามกำลังสี่ คูณกับสามบวกหนึ่ง สามกำลังสี่ คูณกับสี่ ตึ๊ดตึ๊ด y เดียวก็คือแบบนี้ สามกำลังสี่ก็คือแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดถอดได้เก้า สี่ถอดได้สอง สิบแปดเพราะฉะนั้น b น้อยสุดเนี่ย b ก็คือค่า y น้อยสุด y น้อยสุดเราก็คือสิบแปด b ก็เลยออกมาเป็น สิบแปด คำถาม a ลบ ห้าสิบ b a ลบ ห้าสิบ b a เราก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ห้าสิบคูณสิบแปด ลบห้าสิบคูณกับสิบแปด ออกมาที่หนึ่งร้อยหนึ่งครับคือคำตอบโอ้สวยงาม แบบนี้ก็ต้องเลือกตอบเลยครับไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใคร ได้ออกมาเป็นช้อยข้อหนึ่งครับ ไปต่อฮะ